สวัสดีครับวันนี้กุมารน้อยออนทัวร์นะครับ เหมือนกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะ ลงสระครับน้ำแห้งครับเพิ่งมีน้ำเราจะลงมาเก็บบัวไปผัด กินนะครับวันนี้
เออ
นี่เราหาไม้นะครับลงเลยครับไม่ต้องหาไม้
ไม่ได้หาไม้หาหนู
หนูไม่มีแล้วครับ นี่ครับป่าบัวนะครับ นี่มันมันหดนะครับตั้งเช้าเช้ามันจะบานนะครับ
ครับธรรมดาครับมันมีเนี่ยโหดมั่ง
บานมั่งนะครับ
เกี่ยวมั่งนะธรรมดา
เช้าเช้ามันจะ เช้ามันจะแข็งตัวนะครับ
อะไรอะตุ้มเหรอ
กบเปล่า
ตุ้มไปนู่นเลยอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยตุ้มแล้วไหวออกไปนู่นเลยอ่ะ
งูเหรอ
ไม่ใช่งูอ่ะงูมันจะกระโดดตังตุ่มอ่ะ
กบไหม
เออ เอาอย่างนี้เลยเว้ย
น่าจะเป็นกบครับโดดเป็นเหยิงเป็นลิงเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ
ตัดเลยโอ้ ตั้งกล้องไว้บนเลยลงไปเก็บเลย
เฮ้ย ลองไปเก็บก่อนนะตามไปเก็บที่หลัง เป็นดาราก่อน นี่ครับ ตู้มครับ
ไม่เอา
ตู้มไปติดขี้โคลนนะครับน้ำไม่ลึกครับ นี่ครับโอ้โหดอกบัวครับ เต็มเลยครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ ตามกันไปนะครับ นี่ครับ
อ้าวพลาดตะสับตะสับจมน้ำจ๋อม
ไม่เป็นไรครับเมียรวย
<laughs>
<laughs> อยากได้ติดกล้องนะครับเดี๋ยวสักล้านล้านซับก่อนครับซื้อกับเขามั่งครับ นี่ครับ นี่เลยครับบัวครับงามๆยอด
เฮ้ยมันมีอะไรวะที่ติดอย่างเงี้ยใช่ไหมติดอยู่กับตัวเงี้ย
ที่ของมงคลใช้ดีอยู่นะ ไม่สั่นไงมือถือบางทีมันสั่น
เออ
แต่ว่าเขาไปตัดในคอมอีกทีนึงอ่ะ นี่นะครับเดินลุยเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาด่าเรานะครับ ว่าทำไมไม่เก็บให้หมดวะนี่ นี่ครับดอกบัวครับ ดูครับ
ถึงมันถึงน้ำมันจะชุ่มนะอุ้ย
ครับ
แต่ดินยังแตกระแหงเห็นไหม
อืม นี่ครับ ดาราเรานะครับ เดินเก็บกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับโอ้ ไปผัดกินนะครับแต่ว่ามันยังเพิ่งมันเพิ่งแตกครับตอนแรกน้ำมันแห้งนะครับ มันก็เลยแบบนี่ครับ ไม่ค่อยใหญ่มากครับแต่ก็ประทังชีวิตไปครับ
น้ำใสดีนะ
อืม เหมือนยุคนี้ครับยุคโควิด โควิดไม่เท่าไหร่ครับ ตกงานนี่ ผมไม่คุ้มว่าคนย่านย่านอดมากกว่าย่านโควิดนะครับ <laughs> เงาบัวเต็มเลยครับนี่ มันไม่เหมือนไม่เหมือนตรงนู้นเนาะที่มันเป็นบัวบัวอะไรวะบัวหลวงอ่ะบัวที่มีหลายอ่ะ พูดนะครับ ไม่รู้ไอโดมีโดให้โดตอด ไม่มีนะน้ำฝน นี่ครับโอ้ยครับอันนี้ครับเข้ามาครับ เข้ามาแย่งอันใหญ่กันเลยครับโอ้ยครับ
ไปแล้วคนติด
คนติด เรามาเอาคนเจ้าแรกเลยนะครับนี่ ดูครับโหขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เล็กๆเป็นตัวเป็นธงเป็นทางนะครับ
ยอดไม่ใหญ่
ยอดเล็กๆครับนี่ครับเป็นกำครับ พอได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
หมาหมาอะไรนกนี่
เป็นกำลังใจให้กุมารน้อยออนทัวร์กันด้วยนะครับ ครับไปตู่ครับไปตู่วิ่งมาไล่ไล่นกครับไล่นกเด้ออย่าไล่อะไรมาทางนี้เด้อ <laughs> ช้างเชิงไม่เอานะ มันเล็กครับต้องเก็บเยอะหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่พอผัด
อยากช่วงนี้
ครอบครัว ครอบครัวเป็นล้านครับ ล้านซับ เมื่อไหร่จะคนดูเยอะๆกับเขาสักทีนะ คลิปเราไม่ได้คุณภาพบางทีก็สั่นบ้างอะไรบ้างขออภัยนะครับมือใหม่นะครับ อุปกรณ์ก็โทรศัพท์เครื่องเดียวนะฮะ นี่ครับ อุ๊ยเจ้า นี่ครับ โอ้นี่นะครับ งานครับปุ๊บ นี่ครับแต่ก่อนน้ำแห้งเขาขุดเอาน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ตูเขามีปลาแล้วนะครับนะครับ ปลาอะไรครับจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนี่ครับ เขาเอานี่มันนะเอาไอ้นี่มาปักทำไมวะ นี่ครับ เดินทางกันไปนะครับวันนี้ เราจะเก็บ บัว เขาเรียกบัวอะไรนะ บัวแดงครับบัวแดง บัวอะไรวะเขาเรียกบัวอะไรเนี่ย
ดูแดงไหม
นี่นะครับโอ้เป็นกรัมเลยนะครับเห็นไหมครับ
เป็นกำฮะตอนนี้อยู่เป็นกำฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังเป็นกำเนาะเป็นเป็นกำมาตอนนี้
<laughs> เป็นเวรเป็นกรัม เขาเก็บยังไงวะเก็บไม่หมดเลย ขึ้นสโลสเลตามตูดนะครับ แต่ก้านมันไม่ใหญ่ครับมันเพิ่งเพิ่งมี มันเพิ่งเกิด ตอนแรกมันน้ำมันแห้งมันไม่มีเลยนะ มันมันเป็นเง่านะเง่ามันแตกโดนน้ำมันแตก เต็มเลยครับนี่ครับ บัวนะครับสะบัวนะครับ มันแล้งจนแห้งนะครับแต่ว่าอ่อนๆก็กินได้นะ อ่อนๆหลายๆมันข้างล่างอ่ะไปจิ้มพริกอร่อยนะ โหนี่ครับเจอไม้ครับ มาแล้วครับ หนีครับหนีนี่ต้องลี้ ตอนเช้านี่คงบานน่าดูนะ ถ่ายตอนเช้าจะสวยนะ
เออใช่
ตอนเย็นจะหุบ
เอาไปแช่โอ่งไว้ดิแล้วก็จะบานเต็มโอ่งเลย
<laughs> ไม่ถึงนะไม่ถึงก็ผัด ใส่ไข่สัก ลูก ครึ่งลูกพออีกครึ่งลูกเก็บไว้กินพรุ่งนี้ ตอกเก็บไว้ก่อนครึ่งลูกแช่ตู้เย็นไว้
ตอนไงตอนเอาแค่ไข่แดงไปผัดก่อนแล้วเอาไข่ขาวผัด
เอาเข็มเจาะ
ประหยัดโทษแล้ว
ครับ มันแรงนะครับดิ้นแข็งแข็งเลยครับเนี่ย
ที่เราจะถอนให้คนอื่นกินบ้างครับ
ฮะ
ถอนให้คนอื่นก็กินเลยไง
เฮ้ยมันไม่เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็แตก
แล้วเยอะเยอะเลยนี่มีสองลูก
โอ้เก็บไว้คนอื่นเขาบ้างเถอะ
กินหมดหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่หมดก็แบ่งมาเอ็มเนี่ย เอ็มกินเยอะ หลายวันเดี๋ยว อย่างนี้ครับก็มาอยู่กลางสระนะครับ ไปนะครับ มหาพฤกษ์ครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับแต่ในนี้เนี่ยแต่ตอนนี้ในน้ำมีปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ๆมี สายบัว นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับวันนี้ดาราเราเหมือนเดิมครับเอคุ้ง ดาราสุดสวยนะครับจำคลิปนั้นได้ไหมครับปูครับหาปูครับนี่เพิ่งจะมาด้วยกันได้เพราะว่าโดนปูหนีไปหลายวันครับเพิ่งจะหายอ่ะ เฮ้ย จะ อ๋อครับ อ้าวโอ้เดินมาทางนี้
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวังไอ้เหลือมอะ
นะครับโอ้โหนะครับโหรูอะไรนะครับนี่ พึ่งโพงครับ รูอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเคยเอาเคยเอากลับไปดักอยู่
ได้ไหม
ลั่นแต่ไม่ติด ดูมันเริ่มเลยนะ
หนู หนูก็อยู่เงี้ยแหละอยู่ใกล้ๆสระตอนนี้ เมื่อวานก็ดักไอ้ตัววันก่อนนู้นแม่ผัดกะเพรา ไม่ได้ดักไกล ดักไปบ้านนะ หลังป่า นี่ครับโชว์หน่อยครับ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับโอ้โห ยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนี่ อันนี้ได้เอ๊ะถือดิ
โอ้
สองอันเลยครับโอ้โหวันนี้นะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมครับ เยอะไหมครับผลงานนะครับเพิ่งเราเพิ่งมาเก็บนะครับนี่ครับเยอะมากครับ หันหันหันหัว